โอ้เจ้างูครับงูน้อยครับ เกาะรถผมครับเนี่ย ไม่รู้เกาะมาเกาะตอนไหนครับในตัวบักใหญ่เลย นี่ครับ ให้โชคให้ลาภหรือเปล่าครับผม นี่ขับรถมาเมื่อกี้ตกใจหมดครับ มีงูขึ้นรถมาด้วย น่าจะเป็นงูเหลือมหรืองูหลามไม่ทราบครับเนี่ยผมก็ไม่รู้แต่น่าจะเป็นงูเหลือมหรืองูหลามนี่แหละอ่ะ ตัวก็ไม่ไม่เล็กนะครับตัวบักใหญ่เลย เกาะบนรถผมครับผม วายพี่น้องเลยครับไปตายานพี่น้องหัวใจจะวาย หัวใจจะวายพี่น้องหัวใจจะวาย <laughs> นี่ครับ อ่าอยากไปบุรีรัมย์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าอยากไปบุรีรัมย์ด้วยหรือเปล่า เรามาจากสุรินทร์ครับ เมื่อกี้ก็จอด อยู่ทั้งวันครับเนาะจอดอยู่ที่โล่งครับไม่น่าจะมีงูขึ้นมาได้เนาะ ไม่แน่ครับอาจจะเข้าไปข้างในหรือเปล่าก็ไม่ทราบ นี่ ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ซื้อเลขกันด้วยพี่น้องเด้อเนี่ยซื้อเลขกันด้วยนะครับนี่ ฮาซีฮาซี เราจะออกยังไงเอาลงไงครับนี่คนกลัวงูซะด้วย เราจะเอาลงยังไงครับ เดี๋ยวจะหาไม้เอาลงก่อน ตัวก็ไม่ใช่น้อยครับนี่ ถ้าเป็นงูเหลือม หรืองูหลามก็จะเป็นลูกมันแหละครับขนาดนี้เนาะ ถ้าเป็นงูเห่าก็เป็นแม่นะครับเพราะตัวบักใหญ่เหมือนกัน ใหญ่กว่าหัวแม่โป้เราแหละครับ ว้าพี่น้องเลยครับ แต่หยาดพี่น้องครับ ไม่ยอมลงซะด้วยครับนิ่งเฉยเลย เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> คิดไปทั่วเลยครับพี่น้อง เสียวเสียวเสียวครับเลยต้องจอดครับเนี่ย แอบจอดข้างทางก่อน นี่จอดตรงนี้ครับผม กลัวมันตก เออเสียว เนี่ย ถนนเส้นสองสองหกครับสุรินทร์บุรีรัมย์ครับผม จอดก่อนครับ จอดก่อนจอดก่อน ไม่ยอมลงซะด้วยครับเดี๋ยวต้องหาไม้มาเขี่ยแล้วล่ะครับ ไม่ให้ไปด้วยหรอก เนาะ กลัวมันตกครับเนาะก็เลยว่าจอดก่อน กลัวมันจะตกแล้วก็รถเหยียบ เดี๋ยวจะหาไม้ เขี่ยให้มันลงกันครับผมเนาะ พี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับ มาซื้อเลขเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นคนกลัวงูซะด้วย ตัวก็ใหญ่เลยครับผม